สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราแวะมาเล่นเกมเปิดใหม่กันนะคะ เพื่อนๆกับเกม Dark Slayer AFK RPG นั่นเองนะคะ เกม RPG ภาพสวยๆนะ ผู้พัฒนาเดียวกับเกม IGDA ที่กำลังจะเปิดใน store ไทยนะคะเพื่อนๆ โอเค เกมนี้มีภาษาไทยด้วยอย่างนั้นเหรอ อู้ยิ่งเล่นง่ายไปกันใหญ่เลยนะคะ มาแล้ว มีผู้มีอำนาจออกคำสั่งด้วยบอกว่า ราชสำนักบอกว่าพลังปีศาจถูกตรวจพบที่ฝังศพ ไปเราไปดูกันดีกว่า เรื่องราวของเกมนี้นะคะ จะเป็นแบบว่าค่อยๆไปตามเนื้อเรื่องของเรื่องราวนั่นเองนะคะ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมี quest ให้เราทำอยู่เพื่อนๆ นี่เลย แล้วก็เราจะได้รับเพชรนะคะ ไปเรื่อยๆเลยตามนี่เลยอะ mission ต่างๆนะคะเพื่อนๆ มีให้อัพฮีโร่ด้วย อัพฮีโร่เนี่ยจะมีในส่วนของค่าพลังโจมตีนะคะ เลือด Critical Rate แล้วก็ Critical Damage อัพไปก่อนเลย ตอนนี้เราต้องอัพไปเลเวล 10 นะ เอาล่ะ ค่อยๆกดกันไปเลย เงินช่วงแรกๆนี่ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ปะอุ๊ย มีพอที่จะอัพอยู่ งั้นเราอัพอย่างละ10ไปเลยได้ไหมนะยาวๆไปเลยจ้า แล้วก็ Critical Rate เพิ่มอีกนิดนึง นี่ ฮึบฮึบขออีกนิดนึง โอเค เรียบร้อย นี่มีกิจกรรมเปิดเกมด้วยนะคะเพื่อนๆ เป็น quest 7 วันนั่นเอง ในส่วนนี้ก็จะเป็นในการเคลียร์ด่านแล้วก็ลุยด่านต่างๆนะคะ เมื่อกดรับของรางวัลแล้วเนี่ยจะมีในลักษณะของเป็นแต้มที่เป็นดอกซากุระด้วย ตรงนี้เราต้องสะสมนะคะ เพื่อที่จะมารับรางวัลพิเศษเพิ่มเติมอีกทางด้านบน ก็จะมีเพชรเลยนะ โอ้โห 30,000 เลยเหรอ สะสมซากุระ4ดอกเท่านั้นเอง แล้วถ้า8ดอกเนี่ยก็จะได้ฮีโร่นะคะเพื่อนๆเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องลุยด่านสะสมให้ได้4ดอกนี่แล้วล่ะ จะได้เพชรมาสุ่มกาชากันเพิ่มนี่เลย ส่วนตอนนี้นะคะ เราต้องทำตาม quest กันก่อน ลุยเลย ฮีโร่ของเรานี่จะมี3ตัวนะเพื่อนๆ ตัวหน้าสุดนี่ดาบเนาะ ตัวกลางเป็นตัวเวท ตัวหลังสุดเป็นปืน มีใส่อุปกรณ์ด้วยเหรอ นี่ โอ้ การสุ่มกาชานะคะ ที่ใช้เพชรในการสุ่มเนี่ย ก็พอกดมาแล้วเนี่ยจะเป็นการสุ่มหาอาวุธนั่นเอง อุ๊ย เราได้ระดับ S ด้วยล่ะ เอ้ย สุดยอดเลย 1 อัน แล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ <laughs> ปืนบ้าง ปืนบ้าง โอ้ย ปืนไม่ได้ ไม่ได้อย่างนี้ต้องกดต่อสิ เราจะกดต่อไปจนได้ S <laughs> จะได้ไหมนี่ เขามีแบบให้กดทีหนึ่ง55 หรือ 330 ด้วยนะ คือมันจะต้องออกยากแน่ๆเลย เมื่อกี้ได้ S ดาบมานี่ คือโชคดีสุดแล้วนะเพื่อนๆ โอ้โห วิออกยากจริง เดี๋ยวกดที55เลยก็แล้วกัน ทีละ500เพชร โอ้ <laughs> ไม่ออกผ่านก่อน ตอนนี้ได้สูงสุดของตัวปืนนี่ก็เป็น AA นะคะ แล้วต่อมาล่ะ น่า ตัวลูกแก้ว ลูกแก้วเวท ปึ๊บ โอ้ยได้ระดับ A นะ Triple A นะ 3A S จะออกมั้งไหม เฮ้ย 3A เอ้ย 3A นี่ยังไม่พอ ขอ S ได้ไหม ยังไม่ออก ขออีกที โอ้ ได้ยากจริงอะไรจริงค่ะ ท้อถอยแล้วไปกดปืนต่อ ออกมั้งไหม ออกมั้งไหม เพื่อนๆช่วยกันดูดิ <laughs> แย่ละ ดันมาสนุกกับการสุ่มหาอาวุธซะแล้วนะมีการเติมเงินครั้งแรกด้วยนะคะ วันแรกได้เหรียญทองเพชร แล้วก็นี่เลยคริสตัล วันที่2ก็ได้ของเยอะขึ้นไปอีก วันที่3โอ้ จะมีแพ็คแบบว่าเติมเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะ อยากจะกดกวาดล้าง ตอนนี้เราอยู่ด่านที่เท่าไหร่นี่ เราดูตรงไหนว่าเราอยู่ด่านที่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองมองหาดูก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ลุย quest ผ่านแล้วได้เพชรมาเรื่อยๆเลยล่ะ น่ามีการสังเคราะห์ด้วย อาวุธที่เราไม่ได้ใช้นะคะ สามารถเอามาหลอมได้อีก สังเคราะห์เลย สังเคราะห์เลย โธ่ เดี๋ยวก่อน เราอยากลุยด่านมากกว่า มีระบบที่สามารถบูสต์เพิ่มพลังโจมตีได้ด้วย นี่เลย แต่ว่าต้องเสร็จไกด์แนะนำเบื้องต้นกันก่อน ดูระบบเกียร์กันก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะต้องสังเคราะห์ต่อไปใช่ไหม ปรับปรุงอุปกรณ์ได้เพิ่มอีกล่ะ ปรับปรุงอะไรกันดีนะ ใส่เกียร์ซ้ำไม่ได้เหรอ อัตโนมัติ ต้องแบบนี้ ใช้งานแล้ว ไป ต้องเพิ่มเกียร์ต่องั้นเหรอ อ๋อ เป็นการอัปเกรดนะคะ อุปกรณ์นั่นเอง เมื่อกี้เราสังเคราะห์ไปแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็จะมีโหมดนะคะ ให้เราอัปเกรดนั่นเอง ใช้เพชรม่วง โอ้ นี่อย่างนี้ เพชรม่วงเรามีเยอะ ระดับ S หายาก งั้นอัพไปเลย 5 เลเวลก็ได้ อีกที ปึ๊บ นะ พลังโจมตี อย่างแรงแล้ว เจอศัตรูนี่แบบว่า ฟันชับร่วง ชับร่วง อุ้ยยิ่งถ้าติด critical นะ ยิ่งโหดเลย ตอนนี้เราถึงด่าน 1-9 แล้วนะคะ ซากปรักหักพังไฟ ไฟไหม้หมดเลยเนี่ยเมืองตัวนี้ โอ้ย บอสมาแล้ว โมผีพยาบาท โอ้โห น่ากลัว ตอนนี้กำลังติดอนิเมะอยู่เรื่องหนึ่ง <laughs> จูจูสึ ใครดูบ้าง ก่อนหน้านี้มีเกมออกอะ store ญี่ปุ่นอะแต่ว่าเราไปเล่นไม่ได้ เพราะว่าคือเขาต้องต่อ VPN ตลอดเวลานะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเหนื่อยอะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้า global แล้วนี่น่าจะไปเล่นแน่นอน เพราะว่าชอบเนื้อเรื่องมากสนุกสุดๆเลย เป็นแบบว่านักเรียนในโรงเรียนที่แบบมีพลังพิเศษอะไรพวกนี้เพื่อนๆ มาเรามาสุ่มกันต่อนะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องมาสุ่มเกราะกันแล้ว เธอมันออกยากเกินไปอ่ะ เราจะสุ่มที 500 เลย โอ้ ทุกคน เห็นอะไรนี่ไหม นี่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  <laughs> โอ้ยได้ S S S ด้วยนะ สุดยอดเลย โอ้โห เหลือ2อันเนี้ย ปืนกับลูกแก้วเนี่ยยังไม่ได้สักทีนะคะ มีอะไรนี่ด้วยอันสุดท้ายอ่ะ เครื่องรางเหรอ พระธาตุเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อ ตอนนี้เราจะต้องใช้ buff ไฟแล้วสิ โอ้ มีการเพิ่ม buff นะคะ จะเป็นการโจมตีเพิ่มขึ้น เป็น boost นะ เราจะต้องดูโฆษณาสักนิดนึง boost พลังโจมตี 100 boost แล้วอ่ะ boost แล้วไงต่อ <laughs> มันจะมีแบบว่า แพ็คที่ช่วยในการปิดโฆษณาด้วยนะคะเพื่อนๆ เคเลย ตรวจสอบ pop-up เข้าชมอันนี้คือ โอ้ ดูโฆษณา3ครั้งรับรางวัลนั่นเองน่าได้แล้ว แล้วก็สามารถ boost พลังโจมตีได้ แตะตรงนี้เหรอ แตะแล้ว อ่ะ เพิ่มแล้วนั่นเอง นี่เลย ดู damage ของเราซะก่อน ตีหมาก็ชนะ <laughs> ถึงด่าน 1-12 แล้วนะคะ มีชุดคอสเพย์ด้วยอย่างนั้นเหรอเกมนี้ อู้นี่ ดอกซากุระเอ้ยเขาให้ฟรีชุดหนึ่งเลยเหรอ เอาดิ ชุดดอกซากุระของตัวดาบไม่เท่เลยอะต้องชุดดอกซากุระของนี่ดิ คณะพ่อมดดอกซากุระนี่ดิ น่ารักอะชุดเหมือนนี่เลยอะเกาหลีนะคะ ชุดประจำชาติเกาหลีอะน่ารักดี ยิ่งเป็นชุดเด็กนะ ใช่ป่ะ มันจะตัวแบบปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊ก เนี่ยแบบน้องจิ้งจอกเนี่ย น่ารักดี แล้วไปดูกิจกรรมกันดีกว่านะคะ นี่ว่าเราผ่านอะไรเพิ่มแล้วนะเผื่อจะได้หาเพชรเพิ่มอีก เอ้ย เข้าสู่ dungeon เนาะ นี่มี dungeon เพชรด้วยนะ ตีบอสนั่นเองนะคะสำหรับ dungeon นี้จะจำกัดนะคะ สิทธิ์ในการเข้า dungeon อยู่วันละ ไม่กี่ครั้งนะเพื่อนๆมันจะใช้ตั๋วเพชรในการเข้านะคะ ลองเข้าไปดูแล้วกันว่าตีแล้วนี่จะได้อะไร โอ้ทุกๆครั้งที่เรากำจัด monster นี่จะได้เพชรตามนี้เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเจ๋งดี ถ้าอย่างนั้นอ่ะยิ่งเราตีแรงอ่ะ เรายิ่งได้เพชรเยอะ ดูดิ ได้600แล้วนะ900แล้ว ซัดไปเลย โอ้คือเราดูเป็นคนโหดมากเลยเพื่อนๆ มาปล้นเพชรจาก <laughs> สัตว์ประหลาดอ่ะ ที่อยู่ใน dungeon อ่ะ ที่เขาขุดหาเพชรอยู่ในเหมืองอ่ะ <laughs> โอเค ไปดูนี่กันดีกว่า ท้าทาย โอ้ กดท้าทายบอสได้ ถ้าเกิดแบบว่าเราอัพพลังมาจนหนำใจแล้วนะคะ ก็สามารถกดที่ปุ่มบอส เพื่อที่จะเร่งกันไปสู้กับบอสได้เลย ต่อไปเป็นภิกษุสงฆ์สาบแช่ง สาบแช่ โอเค เสียบโลด เสียบโลด ตอนนี้ตัวโหดเรามีแค่ตัวดับ ตัวแท้งนี่แหละ โหดจริง ก็จบไปอีกหนึ่งด่านอย่างสวยงามไอภาพน่ารักดีนะคะ กระปุกกระปิก แล้วก็ยังมีของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ ตอนนี้เป็นเพชร 30,000 เลยนะ แล้วก็ไอเหรียญนี่คืออะไรอะโล่ทองกอบลิน โอ้เรียกสัตว์ร้ายได้7รอบ ยังมีโค้ดแจกอีกนะคะ เกมนี้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเพื่อนๆ เราหาก่อนว่าที่กรอกโค้ดนี่อยู่ตรงไหน อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ไง ใส่คูปอง ตอนนี้เกมนี้มี2โค้ดด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมี welcomeds โค้ดแรก ปึ๊บ ปึ๊บ โหลดอยู่แป๊บหนึ่ง เข้าไปแล้วที่ช่องจดหมาย ดูสิว่าโค้ดแรกได้อะไร โอ้ เพชร10,000 เหรียญม่วง 5 เหรียญ แล้วก็เหรียญทอง 3 เหรียญนะคะ มาดูโค้ดที่2กัน โค้ดที่2นี่คือ go go ds ไปดูกันนะคะ ได้อะไรโค้ดนี้ โอ้โห ได้เพชรมาอีก 3,000 โอเค นี่เลยค่ะเพื่อนๆ โค้ดที่ใช้ได้ในตอนนี้สำหรับเกมนี้ กดรับทั้งหมดกันเลย ก็จะได้รวมแล้วนะคะ เพชร 13,000 ตอนนี้ ถ้าเกิด ไม่รวมเพชรที่เราสุ่มไปแล้วเยอะแยะเมื่อกี้นี้นะ ก็คิดว่าน่าจะได้เพชรถึงประมาณ 60,000 เลยนะคะเพื่อนๆในการสุ่มหาพวกของต่างๆเพิ่มอีก แล้วเกมนี้เนี่ยก็ยังมีนี่อีกนะ พวกระบบสัตว์อ่ะ จะเป็นแบบสัตว์ผีที่คอยเอามาใช้ช่วยสู้นะคะ เฮ้ยนี่ไง มีวิธีการแลกเปลี่ยนโลกกอบลินแล้ว เฮ้ยลองดูดิ มันคือยังไงอ่ะ อ๋อ ก็คือเราเก็บเศษเล็กๆนี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอามาแลกเป็นเหรียญนี่อีกทีหนึ่ง ที่เหรียญที่เราได้รับแจกเมื่อกี้เนี่ย จากพวกของรางวัลล็อกอินนั่นเอง แอบไปดู dungeon อีกทีหนึ่ง กวาดล้างได้ด้วยนะ คือเราไม่ต้องมาตีเองตลอด แล้วก็ dungeon นี้ยังล็อกอยู่อย่างนั้นหรอ เดี๋ยวน่าจะต้องดูว่าทำยังไงถึงจะปลดล็อก dungeon ได้นะคะ อาจจะเป็นที่เราลุยด่านหรือเปล่า ถ้างั้นเราขอท้าทายบอสอีกสักทีหนึ่งก็แล้วกัน อ๋อสู้อยู่นี่ไง สุนัขป่าปนเปื้อน ตายไปซะ แน่เรียบร้อย แล้วก็ไปอัญเชิญสัตว์ผีกัน โอ้เหรียญทองพวกนี้เอาไว้อัญเชิญสัตว์ผีนั่นเองนะ ตอนแรกเราคิดว่าเอาไปลง dungeon ซะอีก มาอันแรก เริ่มเรียกตัว ใช้เวลา7นาทีเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าเราจะเรียกออกมาเลยเนี่ยใช้เพชร800 หรือว่าเราจะดูโฆษณาก็ได้อย่างนั้นเหรอเฮ้ยถ้างั้นเอาเหรียญมาเรียกต่ออีก เฮ้ยเดี๋ยวเราจะลองใช้เพชรเลยเพื่อนๆเราอยากรู้ว่าสัตว์ผีที่เรียกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวอะไร โอ้ <laughs> อันนี้คือสัตว์ผีเหรอ <laughs> มันปุ๊กปิ๊กมากเลยอ่ะเจ้าเหมียว <laughs> โอเค ตัวแรกเป็นตัวโจมตีนะคะเพื่อนๆ ตัวต่อไป โอ้นก โอ้เจ๋งอ่ะ อีกตัวนึงอ่ะ อะไรอันนี้ <laughs> เป็นตัวเหมือนกับ หุ่นขุนนางอะไรอย่างงี้นะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะเรียกเอาไว้นะคะ ทิ้งเอาไว้ อันนี้คือไม่ใช่7นาทีนะเพื่อนๆ คือมัน7ชั่วโมง โอเค เรียกเอาไว้แล้วปิดไว้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่าเขาติดตั้งกันยังไงนะคะ น่าจะใช้ได้เลยอะไรอย่างงี้ป่ะ นี่ไง มีสารานุกรมด้วย ของที่เราสุ่มหาได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ เมื่อเราปลดล็อกของแต่ละอย่างแล้วเนี่ย ก็จะได้เพชรด้วย ก็คือถ้ายิ่งปลดล็อกของดี ก็ยิ่งจะได้เพชรเยอะนั่นเอง น่าเรียบร้อย ได้เพิ่มมาอีก คือเยอะจริง มีสารานุกรมสัตว์ผีอีกนะ อ่ะ เก็บอีก คือสุ่มหาของได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด แอบมาดูร้านค้ากันต่อ มีแพ็กเกจเริ่มต้นนะคะ แพ็คพิเศษ แพ็คการสมัครสมาชิก ร้าน diamond ร้านค้าทั่วไป ร้านไม้สะสม แล้วก็มีดูโฆษณา shop ได้ด้วย เอ้ย ได้ตั๋วลง dungeon เพิ่มด้วยนะ โอ้ เจ๋ง เฮ้ย มีตั๋วอะไรอีกเนี่ย Ascent Dungeon โอ้ย มี dungeon อีกหลายแบบเลยอะ เจอบอสอีก1ตัวแล้ว เรียบร้อย เรายังคงอยู่ที่ซากปรักหักพังไฟนะคะเพื่อนๆ จะท้าทายบอสดูอีกตัวหนึ่ง รับรางวัล login รายวันก่อน มีเพชรแจกด้วยนะ นี่ แล้วก็พวกเหรียญ พวกอะไร อุ้ย หลายอย่างเยอะแยะ เก็บกันเลย แล้วก็ไปดูกันต่อ อุ้ย <laughs> ตัวใหญ่เหมือนเดิม หมอผีพยาบาท เรียบร้อย มีวาดอะไรได้อีกแล้ว เดี๋ยวจะไปวาดกันดูเพื่อนๆ เรียบร้อย เอ้า เดี๋ยวนะ ไม่ได้สู้ชนะเหรอเมื่อกี้นี้ คือเกิดอะไรขึ้น อ๋อ อาจจะเวลาหมดหรือเปล่า เมื่อกี้ใครดูทันบ้าง ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูนี่ดีกว่า ระบบใหม่เพิ่มเติมมานะคะ ก็คือ พระธาตุ <laughs> เดี๋ยว เขาคืออะไรอ่ะ อ๋อ มันจะเป็นเหมือนแบบเครื่องราง อ๋อ นี่มีหลายแบบเลย คือเราใช้เพชรสุ่มเยอะมากด้วยดิ เราสุ่มแค่นี้ก่อน มันจะเป็นเครื่องรางที่ช่วยเพิ่มพลังขึ้นไปอีก นี่ไง ของที่ได้มานะคะเพื่อนๆ ก็สามารถเอามาอัปเกรดในส่วนของการเพิ่มค่าพลังได้อีกหลายอย่างเลย ก็จะมีพวกเพิ่มโจมตีเคลื่อนย้ายความเร็วอะไรพวกนี้นะคะ คูลดาวน์ลด บูสต์โจมตีลดนะ พอเราได้ของอย่างหนึ่งเนี่ย เราสามารถเอามาอัปเกรดในส่วนของค่าพลังต่างๆได้ กดทั้งหมดเลยก็ได้ เดี๋ยวก่อน เรากดไม่ติด เราจะออกแล้วเข้าใหม่ กดไม่ติดดี <laughs> นี่แหละ คือเราจะต้องค่อยๆกดเพิ่มไปเพื่อนๆ แต่ว่าเรากดไม่ติดอะตอนนี้ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาดูกันคร่าวๆสำหรับเกมนี้ เป็นการเล่นแบบว่าได้ของมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆ แล้วก็การลุยด่าน การเก็บเลเวล EXP อะไรพวกนี้คือมันง่ายมากนะคะ ถ้าใครชอบเกมแนว Idle RPG นะคะ คือลักษณะมันไม่ได้เป็นแบบ Idle อะ มันเป็นแบบปิดไปมันก็ได้ EXP ตลอดอะนะ จะต้องมาเก็บของด้วยอะ แล้วก็เกมนี้นะจะเน้นในการดูโฆษณาสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบดูโฆษณาเนี่ยก็จะมีพวกแพ็กเกจที่ปิดโฆษณาได้นั่นเองนะ ไป คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel เราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย